มาจ้าพี่น้องมากินนำกันตำถั่ว ตำป่าหน่อไม้ต้มแล้วก็ สาหร่ายของเรา มาเด้อพี่น้อง ลงมือเลย หิวข้าวแฮง ตำป่า อืม กินกับสาหร่ายแซ่บแฮง อืม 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 ตำบักถั่ว อืม ลาวใส่ อืม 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 แซ่บ อืมแมงวัน อืม สาหร่ายซองหนึ่ง เอาไปแช่น้ำให้มันอืดขึ้นแล้วก็ เอาไปลวก ลวกด้วยบ่แม่นต้ม อืม เกลือบักหลายหนึ่ง อืม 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 อร่อยมาก อืม เข้ากันแฮงพี่น้อง อืม อืม ไก่ส้ม มาเด้อแซ่บแฮง